สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอดันทองครับ ขอบคุณครับที่ให้ความอุปการะเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ วันนี้ก็เป็น แรงของวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มื้อนี้จอดันทองสิพาพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการ กดน้ำกอยครับพ่อแม่พี่น้องกดน้ำกอยยุค ไฮดรอลิกว่าสิเฮ็ดในลักษณะใดครับ เชิญพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ยุคใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องการเฮ็ดก็คือตีไม้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับพ่อแม่พี่น้อง ในลักษณะนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วครับลองหันกับเขาท่าดีอยู่ครับเลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ไปเฮ็ดในลักษณะใด อันแรกคือเขาเอากอยเข้าไปเลยครับ เขาไปใส่เลยครับ พอที่เอาเทน้ำมักน้ำไว้นะครับ พี่น้องที่ดีครับก่อนครับพี่น้อง ครับพ่อพี่น้องที่เราเอาใส่เต็มซ้ำนี่เลยนะครับ เต็มอย่างที่แล้ว กดลงนี่ สิเป็นจะได้เด้อครับขั้นตอนต่อไปคือเอาฝาปิด ครับเมื่อเราปิดฝาแล้วนะครับพี่น้อง เรากดลงเลยครับ เบิ่งน้ำเมามันไหลลงมาครับ ต้นแบบนี้สิเฮ็ดง่ายกว่าคือจอยน้ำทองไอ้เอาไม้กดเอาครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่แรงหลายครับ แล้วก็เราเฮ็ดไว้ มันไหลน้ำไหลลงคอยเราก็จั่งค่อยกดต่อไปเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแม่ลองลองมึงแหน่เด้อดีบ่ โอ้ดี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 สุดยอดเลย ไปเฮ็ดท่าก็ได้มื้ออื่นเด้อ
เออ
สุดยอดสุดยอด
น้ำซ้อนหน่อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง กอยเบิ่งบาดนี่ เอาออกมาก่อนครับ สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งน้องกันเบิ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ระวังเต็มแล้วก็มันพูนขึ้นไปจะได้ <coughs> สุดยอดเลยครับบางทีละครับงามขนาดเลยครับ บานเท่ากับ จกเอาใส่ถุง เอาไปแช่น้ำขึ้นที่เก่าครับ เฮ็ดจังสี่ประมาณสามเทื่อก็น่าที่จืดอยู่ดอกครับพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนน้ำตลอดหน้าครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะเดินท่องเสียผ้าพ่อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกอยที่มันจืดแต่มันนุ่มนะครับ เอาไปประกอบอาหารได้แล้วครับ เอาไปนึ่งกินได้แล้วครับนี่ครับ มีทั้งเบิดก็อยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลนี่แหละครับกับซุ่มแพ็คไว้ รวมรวมกันแล้วก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ แท็กเข้ามาได้เด้อครับเบอร์โทรอยู่ในใต้ลิงก์นะครับ การเฮ็ดกอยของจ่อยโนนทองนี่สิเน้นเปลี่ยนน้ำครับ กดให้มัน ให้มันนุ่มหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง มันจังสีเป็นตา รับประทานแล้วก็ สิบ่มีพิษมีภัยนำครับปลอดภัยพร้อมครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องมานำบ่ครับจ่อยโนนทองบีบน้ำกอย แบบยุคไฮเทคให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองจนจบครับ ขอบคุณครับที่ให้ความอุปการะเมตตาช่องให้หน่อยให้โดดเดี่ยวช่องนี้ คันมาก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับจ่อยโนนทองนำไปเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีครับ